เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios ปี05 เครื่องเกียร์ดีเล่มครบ สมบูรณ์ครบทั้งคันนะครับห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับสีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลย ก็คือไม่เคยซ่อมสีไม่เคยโดนชนหนักถึงตรงนี้เลยครับนี่ข้างนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆรอยทับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมครับบอดี้สีสันก็โอเคครับยังสวยมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างบางจุดเล็กๆน้อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับ 48,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเครื่องเกียร์วิ่งทางไกลได้สบาย ล้อแม็กพวงมาลัย power ช่วงล่างแน่นกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในยังสมบูรณ์เบาะ เดิมๆไม่ขาดนะครับเกียร์ออโต้ 48,000 บาทครับถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับพิกัดดูรถอยู่บัวใหญ่โคราชท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่ม ได้นะครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ